เอาคุณออมคุณออมคุณเป็นอย่างไรบ้างคะคุณแอบฟังอยู่เงียบๆเปิดกล้องคุยหน่อยกับคุณออมค่ะออมหลับไปแล้วค่ะเคยมีนักเรียนคุณหลายคุณดาวอ่ะคุณดาวไม่มาวันนี้นะ ทักมาหาฟอร์ดตอนตี 2เพราะว่าพี่หลับไปค่ะน้องฟอร์ด พี่เดี๋ยวพี่มาดูกันพรุ่งนี้ต่อนะคะว่าพี่หลับไปพี่เออยู่ไหมคะพี่โรเขาไปหมดแล้วพี่เอ ดีค่ะละเอียดมาก ซิส
อยู่ค่ะ
พี่เอคะเป็นยังไงบ้างคะอยากให้ฟอร์ดปรับปรุงตรงไหนบ้างไหม
ปรับอะไรอะพี่ว่ามันดีอยู่แล้ว <laughs> พี่ก็ไม่รู้ว่าจะบอกให้ปรับอะไร
ไม่ตายแล้ว <laughs> พี่เอของพี่เอฟอร์ดเข้าไปดูเพจมาแล้วนะคะฟอร์ดเข้าไปดูเพจพี่เอมาแล้วพี่เอเพิ่มไอ้พวกวิดีโอให้ฟอร์ดหน่อยได้ไหมกับพวกคอนเทนต์ไอ้พวกให้ความรู้ลูกค้าพยายามทำให้มันต่อเนื่องอย่านานๆทีโพสต์ได้ไหม
ไม่รู้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
พยายามโพสต์ทุกวันวันละ2วันโพสต์หรือว่าทุกวันจริงๆต้องทุกวันต้องมีวิดีโอพวกงานที่เราต่อหรือว่าตอนที่เรากำลังรับลูกค้าถ้าสมมติเราทำเล็บอะไรเงี้ยอาจจะไลฟ์ทำเล็บให้ฟอร์ดด้วยได้ไหมมันจะได้เป็นการเพิ่มนะคะเหมือนน้องหนูเนี่ยน้องหนูก็มาเจอฟอร์ดไลฟ์เหมือนกันเพราะปีนี้ฟอร์ดจะเล่าให้ฟังนะว่า ตอนที่ฟอร์ดลองไลฟ์ติดกัน3วัน4วันติดกันเลยนะคะยอดขึ้นมาปื๊ดอย่างนี้เลยอ่ะพี่เอฟอร์ดก็เลยอยากให้พี่เอทำนะคะยอดไอ้คนดูมันขึ้นมาปื๊ดแล้วทุกคนน่าจะเห็นฟอร์ดไลฟ์บ่อยขึ้นด้วยแหละแต่ว่ามันยอดขึ้นจริงๆอันนี้ฟอร์ดบอกความลับจริงๆเลยนะเพราะฟอร์ดทดลองมาแล้วอยากให้พี่เอเนี่ยเพิ่มไลฟ์เพิ่มไอ้พวกวิดีโอรูปภาพผลงานพี่เอเนี่ยพี่เอสวยแล้วแต่ตอนเนี้ยอยากให้คนแบบเข้าถึงเรามากขึ้นคอนเทนต์ต้องมีแบบคอนเทนต์พวกแบบดูแลขนตายังไงทำไมขนตามันถึงต้องมีการผัดขนตาเป็นแบบเรื่องที่เราเรียนในคอร์สเนี่ยพี่เอเอาเรื่องแบบพวกพื้นฐานอะไรเงี้ยไปสอนนักเรียนสอนลูกค้าเนี่ยค่ะว่าแบบเอามาพูดเป็นคอนเทนต์ทำรูปภาพใน
อืม อืม
Canva ก็ได้นะคะว่า ต่อขนตาแล้วแบบมันแบบนี้มันทำไมถึงต้องหลุดล่ะอะไรเงี้ยทำเป็นคำพูดออกมาที่แบบลูกค้าเจอเราบ่อยๆทำไมต่อขนตาแล้วหลุดเร็วอะไรเงี้ยเราอาจจะเอามาเป็นประเด็นในการพูดหรือว่าไลฟ์ก็ได้ว่าลูกค้าขาหรือว่ามีพี่เอต้องทำแบบโปรบ้างเพราะว่าต้องมีแบบโปรแจกต่อขนตาอะไรเงี้ยที่ฟอร์ดยังไม่เห็นนะคะก็จะเป็นแบบมีโปรแจกทำเล็บก็ได้หรือว่าแจกทำขนตาก็ได้ช่วงแรกที่ใครเพิ่งเริ่มเปิดเลยแนะนำให้แบบแจกทุกเดือน มีตอนนั้นฟอร์ดทำฟอร์ดจะมีกดกระดิ่งนะพี่เอแบบว่าให้ลูกค้ามาบิดมาอะไรประมูลต่อขนตานู่นน่ะจริงนะจริงๆแบบพี่มาเลยค่ะมาเลยค่ะเดี๋ยวฟอร์ดปิดยอดที่399นี่ลูกค้าสนุกมากพี่เอแบบว่าเราก็คิดว่าเราจะแจกอยู่แล้วแต่ว่าเราทำเป็นเหมือนเป็นประมูลแล้วเราก็แบบได้เงินด้วยอะไรเงี้ยแจกไปแล้วเสร็จแล้วเราก็ทำไปแบบวันนี้จะมีประมูลต่อขนตานะคะแล้วฟอร์ดก็นั่งเหมือนกับพิมพ์ริพายเลยมีกดกระดิ่งแล้วก็แบบว่าโอเคค่ะเราจะรู้ราคาในใจอยู่แล้วนะคะว่าแบบลูกค้ามันบิดมาแบบประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยพอแบบโอเคประมาณนี้โอเคละพอให้เขาได้แบบหอมปากหอมคอเพราะเขาเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วเงี้ยค่ะให้เขาได้สนุกกับเพจเราบ้างแต่ว่าเพจเราเงียบไป
เนี่ยไม่ค่อยได้โพสต์อะไรเลยบางทีก็นึกไม่ออกจะโพสต์อะไรดี
โพสเลย คือแบบไอ้พวกรูปภาพพี่เอมีรูปภาพลูกค้าดองไว้เป็นเต็มโทรศัพท์แหม <laughs> ฟอร์ดเชื่อเลยช่างมีแต่รูปลูกค้า
ส่วนใหญ่มันจะลง มันจะลงในเฟซส่วนตัวไม่ค่อยได้ลงเพจแล้วก็
อ๋อ
ส่วนใหญ่มันจะมีรูปของ ทำเล็บมากกว่าค่ะเพราะว่า
อืม
ขนตาเนี่ยเราเพิ่งมาทำเนาะ
ค่ะ
ลูกค้ามันก็เลยไม่ได้เยอะ
ค่ะ
อย่างนี้ค่ะก็เลยยังเอ๊ะรูปบางทีมันลงไปแล้วอ่ะ
อืม ทำ คลิปได้ไหมทำคลิปเกี่ยวกับทำเล็บได้ไหมตอนไลฟ์แค่แบบเอากล้องมาตั้งแล้วบอกว่าวันนี้พี่เอมาทำเล็บทรงอะไรหรือว่าอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เราทำอะไรเด่นเอาจุดนั้นเลยฟอร์ไม่ได้ให้ทุกคนมาเน้นขนตานะคะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับโซเชียลแล้วอันนี้ฟอร์อยากจะบอกให้เพราะว่ามันจะได้มีคนเข้าถึงเรามากขึ้นรู้จักร้านเรามากขึ้นให้พี่เอลองอันนี้ก็ได้ฟอร์ให้พี่เอลองทำแบบอาทิตย์เนี้ยลองไลฟ์3วันฟอร์ขอติดกัน3วันขอแค่นั้นอะเอากล้องมาแล้วกดไลค์แล้วบอกว่าทำอะไรอยู่ที่กับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ3วันติดกันแล้วรอดูว่าจะมียอดลูกค้าเพิ่มไหมแค่นี้แหละจริงๆลองดูไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดก็ได้แบบถ้าเราอายเสียงเราแต่ว่าพูดนิดๆแบบว่าพูดเป็นสไตล์ของเราอย่างเงี้ยค่ะแค่แบบทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ยจริงๆยอดแล้วแบบว่าเราอาจจะได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นเพราะว่าคนมันจะเริ่มรู้จักอันนี้นะคะใครอยากจะจดก็จดเลยเพราะว่ามันเป็นแบบการตลาดอะเนาะฟอร์ดอาจจะสอนทุกอย่างได้ไม่หมดจริงๆนะคะทุกคนเพราะว่ามันแบบมันเยอะอะแต่ว่าฟอร์ดจะไปดูถ้าใครอยากให้ฟอร์ดดูแฟนเพจช่วยอะไรเงี้ยฟอร์ดจะดูให้นะคะพี่เอนะคะขอร้อง
ค่ะ จะลองดูจะลองดู อืม <laughs>
งานก็สวยแล้วเล็บก็สวยอะค่ะเนี่ยเอาลูกค้าเยอะๆเอาแน่นๆเลยเนี่ยโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะดีอยู่แล้วนะคะไม่ต้องปรับเลย
อ่ะเดี๋ยวลอง ได้ ขอบคุณค่ะ